กองสลากพลัสเข้าสู่วงการกีฬา ลงนามข้อตกลงสนับสนุนการแข่งขันกีฬาฟุตบอลและมวยไทย กองสลากพลัสนะคะเข้าสู่วงการการกีฬาค่ะ สนับสนุนการแข่งขันกีฬาทั้งฟุตบอลและมวยไทย หวังสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน และต่อยอดโอกาสทางการศึกษา นายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ผู้บริหารกองสลากพลัส พร้อมด้วยนายวรงค์ทิวทัศน์ เลขานุการบริษัทไทยลีกจำกัด และนายสรันลดาวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาด บริษัท Global Sport Venture ร่วมลงนามเซ็นสัญญาสนับสนุนกีฬาฟุตบอลและมวยไทย พร้อมมอบเงิน ห้าแสน บาท ให้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย สำหรับใช้ในกิจกรรมฟุตบอลด้วย โดยการแข่งขันฟุตบอลกองสลากพลัสลีก มี เจ็ดสิบหก สโมสร หก โซนการแข่งขัน เริ่มเปิดฤดูการแข่งขันวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ้นสุดการแข่งขัน สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับรายการราชดำเนิน World Series หรือ อาร์ ดับเบิลยู เอส จัดทุกวันศุกร์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน และต่อยอดด้านการศึกษา นอกจากนี้ยังเปิดตัวเพจกีฬาเก่าที่นำมาปัดฝุ่นใหม่ กูว่าแล้วมันต้องยิง เพื่อใช้เป็นช่องทางในการเผยแพร่ข่าวสารของวงการกีฬาด้วย
ก็อย่างที่บอกครับผมอยากสนับสนุนวงการกีฬาประเทศไทยแล้วฟุตบอลกับมวยก็เป็น เรียกว่ากีฬา ที่เป็นชั้นนำของของวงการกีฬาประเทศไทยครับ ห้าแสนบาทเนี่ยเป็นเงินสนับสนุนสมาคมทั้งมวยและฟุตบอลครับเพื่อ มันต่างหากจากตัวที่เป็นสปอนเซอร์คือสนับสนุนในฐานะผู้สนับสนุนแยกต่างหากเพื่อให้สมาคมมี มีพลังเพิ่มขึ้นในการดำเนินงานครับผม ตอนนี้คงคงมองแค่สองวงการนี้ไปก่อนครับแต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วผมก็อยากจะทำ เรื่องเกี่ยวกับการศึกษา การที่เข้ามาสนับสนุนฟุตบอลเนี่ยก็คือการปูพื้นฐานในไปการศึกษาเมื่อเราสนับสนุนเด็กในเรื่องกีฬาแล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูแลเขาคือเรื่องการศึกษามันสามารถไปด้วยคู่ด้วยกันได้ครับอย่างผมเนี่ยมันแก่แล้วมันพัฒนาประเทศได้ไม่เยอะหรอกอาจจะทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำแต่คนที่จะทำได้คือเด็กที่โตขึ้นมาใหม่ ถ้าเราให้การศึกษาที่ดีกับเขา ให้เขาไม่กลัวปัญหากล้าต่อสู้กับปัญหาผมว่าประเทศไทยไปได้ครับด้วยเด็กรุ่นใหม่